สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เกิดขึ้นตอนที่ผมประกอบอาชีพเป็นคนขับรถสองแถว ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมต้องบอกเลยครับ ว่าผมเห็นคนปริศนา มานั่งอยู่ที่ท้ายรถของผม แบบที่ผมไม่คิดเลยว่า สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริง และบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำ มันทำให้ผมไม่มีวันลืม จนถึงขั้นมองเห็นโลกหลังความตาย เอาเป็นว่า กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเจอมา ผมจะขอเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับฟังกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอย้อนกลับไปมากกว่า 20 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ด้วยความที่บ้านของผมไม่ค่อยมีเงิน พ่อเสียชีวิตตั้งแต่เด็ก แม่ก็ทำงานรับจ้างเป็นรายวัน และด้วยความที่ไม่ค่อยมีเงิน ผมก็เลยได้เรียนจบแค่ชั้นม.3 ก่อนที่ผมตัดสินใจว่า ผมจะลาออกมาหางานทำ เพื่อที่จะช่วยแม่หาเงิน ซึ่งในทีแรก ผมก็มาทำค้าขายกับแม่ เอาเงินที่แม่มีอยู่ก้อนหนึ่งมาลงทุน พยายามหาของมาขายที่ตลาด แต่ก็ปรากฏว่า ผมอาจจะไม่ถนัดงานด้านนี้ ขายอะไรก็ไปไม่รอด จนผมกับแม่ต้องเลิกขายไป หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป ผมก็เปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆ ทั้งเป็นช่างซ่อมรถ เป็นลูกมือตามร้านอาหาร จนในที่สุดครับ ถึงตอนที่ผมอายุครบ 20 ผมก็จับพลัดจับผลู ได้มาทำอาชีพขับรถสองแถว เป็นรถโดยสารประจำทาง อยู่ที่อำเภอหนึ่งในต่างจังหวัด โดยที่ผมรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นอาชีพที่ผมทำได้ แล้วก็หาเลี้ยงตัวเองกับแม่ได้ ผมก็ทำงานไปครับ ขับรถสองแถวอยู่ประมาณ2 ปี รวมทั้งเวลาที่มีคนเหมา ไม่ว่าจะให้ไปขนของที่ตลาด จะนั่งรถไปต่างจังหวัด หรือไปเที่ยวตามที่ต่างๆ จะดึกดื่นมืดค่ำ จะต้องอดนอนค้างคืน ไม่ว่าจะไปที่ไหน ผมก็จะรับไปหมด แต่หลังจากที่ใช้ชีวิตแบบนั้น มันก็มีวันหนึ่ง ที่ผมขับรถมาตามปกติ แต่แล้วก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ผมก็เกิดมีอาการวูบ จนรถเสียหลักปีนฟุตบาทข้างทาง ผู้โดยสารที่อยู่ท้ายรถ ต่างก็ตกใจร้องเสียงดัง แต่ก็โชคดีที่ว่า หลังจากที่รถปีนขึ้นไป ผมก็ตั้งสติเหยียบเบรก พยายามปลดเกียร์ว่าง ก่อนที่จะหมดสติไป ในวันนั้น ผมได้ถูกหามส่งโรงพยาบาล และเมื่อฟื้นขึ้นมา ผมก็พบว่า ผมมีอาการสโตรก คือเส้นเลือดในสมองตีบ จนทำให้แขนขาอ่อนแรง พูดจาแทบไม่ชัด แล้วตอนที่สลบไป หัวใจของผมก็หยุดเต้น จนต้องปั๊มหัวใจถึง2 ครั้ง แต่ก็โชคดีที่ว่า ผมอาจจะยังไม่ถึงคาด แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยอย่างเต็มที่ ผมก็เลยมีชีวิตรอดกลับมา แต่หลังจากวันนั้น ผมก็ทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับ จะเดินเหินก็ลำบาก เรื่องขับรถนี่ไม่ต้องพูดถึง ได้แต่ต้องกินยาทุกวัน แล้วก็ทำกายภาพอย่างเดียว แต่ในความโชคร้าย ผมก็ยังมีโชคดีที่ว่า หมอบอกว่าผมอายุยังน้อย อาจจะใช้เวลาไม่มาก ที่ร่างกายของผมจะกลับมา แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ หลังจากนั้นอีกไม่นาน ยังไม่ถึง1 ปีเต็ม ร่างกายของผมก็ดีขึ้น เริ่มกลับมาขับรถได้ แต่อาจจะยังพูดไม่ค่อยชัด มีความคิดที่ผิดแปลกไปบ้าง ผมก็เลยจะกลับไปขับรถ แต่ก็ปรากฏว่า หัวหน้าวินที่ดูแลทั้งหมด เขาก็ยังไม่อนุญาต ยังไม่อยากให้ผมมาขับ ให้ไปรักษาตัวให้หาย แล้วก็ปลอดภัย 100% ก่อน ผมก็ได้แต่ทำใจ รายได้ก็ไม่มี งานอื่นก็ทำไม่ได้ แม่ก็ต้องออกไปรับจ้างคนเดียว และคุณผู้ฟังครับ จนถึงในวันหนึ่งนั้น หลังจากที่หยุดพักไปหลายเดือน ในขณะที่นั่งอยู่ที่บ้าน ผมก็พบว่า ในวันนั้น มีคนเดินเข้ามาหาผม แล้วเขาก็ถามว่า พวกเขาจะเหมารถได้หรือไม่ จะให้ไปส่งที่บ้านญาติ พอดีญาติมางานบวช แล้วจะหารถกลับ และเมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็ถามทันทีเลยครับ ว่าจะให้ไปส่งที่ไหน และหลังจากที่เขาบอกมา มันก็เป็นที่ที่ไม่ไกลมากครับ น่าจะประมาณสัก 60-70 กิโล แล้วเมื่อถูกว่าจ้างแบบนั้น โดยความที่ขาดรายได้มานาน ผมก็ตกลงรับทันที บอกว่าเดี๋ยวจะขับไปส่งให้ ซึ่งคุณน้าคนนั้น คนที่มาจ้างวานผม เขาก็เป็นคนที่อยู่แถวๆบ้าน ผมก็เลยขับไปที่บ้านของเขา ซึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่ไม่ไกลมาก จนเมื่อไปถึง ผมก็เห็นญาติๆเขาหลายคนครับ ซึ่งทุกคนก็กำลังสนุก บางคนก็ตาแดงๆ เหมือนกับโดนยอดข้าวไปหลายเป๊ก บางคนก็ถือกลองยาว และเมื่อขึ้นรถมา เขาก็ให้ผมวนไปที่วัด เพื่อไปรับญาติอีก 2-3 คน ก่อนที่จะขับออกไป ผมก็ขับไปเรื่อยๆครับ ออกจากวัดประมาณ5 โมงเย็น แล้วก็ไปถึงช่วงประมาณ6 โมงกว่า จนเมื่อส่งผู้เขาเสร็จ เขาก็ให้เงินผมมา พร้อมกับกับข้าวอีกหลายถุง ผมก็เลยยกมือไหว้เขา แล้วก็ขับรถกลับออกมา ซึ่งในช่วงที่ผมขับออกมา ผมก็ขับออกมาทางเดิม แต่ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าในช่วงตอนที่ผมขับออกมา โดยความที่เป็นต่างจังหวัด บวกกับช่วงเวลาประมาณ6 โมงกว่า บรรยากาศมันก็เลยค่อนข้างมืด แล้วเมื่อ20 กว่าปีก่อนนั้น ทั้งถนนหนทาง มันก็ยังไม่ค่อยเจริญ ไฟทางก็ยังไม่มี ผมก็เลยค่อยๆขับมา พร้อมกับเปิดไฟสูงมาเรื่อยๆ ในคืนนั้น ผมก็ขับรถออกมาเรื่อยๆครับ ซึ่งผมก็จำได้ว่า หลังจากที่ผมขับออกมา น่าจะเป็นระยะทางประมาณ20 กิโล แล้วเส้นทางนั้น มันก็เป็นช่วงทางลัด ที่จะไปโผล่ออกถนนใหญ่ คือมันเป็นทางหินกรวด ไม่ใช่ทางลาดยาง แล้วถนนก็ไม่กว้างมาก พอให้รถสวนกันได้2 คัน แล้วด้วยความที่เป็นทางหิน ด้วยความที่กลัวว่ายางจะเสีย เพราะเพิ่งเปลี่ยนตอนที่ปีนฟุตบาท ผมก็เลยค่อยๆขับมา และเมื่อมาถึงกลางทาง ก่อนที่จะออกจากทางลัด ในช่วงที่ทางซ้ายเป็นป่า ทางขวาเป็นกำแพงวัด แล้วผมก็ได้เห็นว่า เมื่อมาถึงในจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่ตรงข้ามกับประตูวัด ผมก็ได้เห็นว่า ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะเป็นผู้หญิงผมยาว อายุน่าจะยังไม่เยอะ ใส่เสื้อยืดสีน้ำตาล กางเกงขายาวสีดำ กำลังยืนจูงเด็กคนหนึ่ง เดินอยู่ข้างถนน เอ้า คนเหรอวะนั่น แปลกว่ะ ทางมันโคตรน่ากลัว ทำไมถึงมาเดินอยู่ตรงนี้ แล้วเป็นผู้หญิงกับเด็กด้วย ซึ่งตอนที่ขับมา แล้วกำลังมองเพลินๆ คิดอะไรในหัวไปเรื่อยเปื่อย ผมก็พบว่า ในจังหวะนั้น ตอนที่ผมกำลังจะขับรถผ่าน ผมก็ได้เห็นว่า ผู้หญิงที่จูงมือเด็กคนนั้น เขาได้ยื่นมือมาโบก ซึ่งก็เหมือนกับว่า เขาอยากจะขึ้นรถไปกับผมด้วย และเมื่อเห็นแบบนั้น คือถึงแม้ว่า ผมจะไม่ได้วิ่งรถอยู่สายนี้ แต่ด้วยบรรยากาศ ด้วยความมืดความน่ากลัวต่างๆผมก็เลยไม่อยากขับผ่านไป โดยที่ปล่อยเขาทิ้งไว้เฉยๆ ผมก็เลยค่อยๆชะลอ แล้วก็ไปจอดเทียบข้างๆเขา ก่อนที่จะเอื้อมมือ ไปหมุนกระจกด้านข้างลง สวัสดีครับ พอดีผมไม่ใช่รถประจำทาง ผมไม่ได้วิ่งประจำสายนี้ มีคนเขาเหมารถผมมา เดี๋ยวรอคันต่อไปนะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ แต่หนูขอไปด้วยได้ไหม เดี๋ยวไปลงข้างหน้าก็ได้ พอดีหนูเดินมานานมากแล้ว ถึงตอนนั้น พอได้ยินเขาพูดมา ผมก็เกิดความสงสาร เพราะว่าเขามีเด็ก ซึ่งก็น่าจะเป็นลูกของเขาด้วย ผมก็เลยตัดสินใจ พยายามมองซ้ายมองขวา มองกระจกหลัง แล้วพอเห็นว่า ไม่น่าจะมีใครเห็น รถประจำทางน่าจะยังไม่มา ผมก็เลยบอกเขาว่า ถ้าแบบนั้นก็ขึ้นมา ติดรถของผมไปก็ได้ หลังจากนั้น เขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณ แล้วก็เดินไปขึ้นด้านหลังรถ ซึ่งผมก็ขับมาเรื่อยๆ ขับมาแบบไม่คิดอะไร จนกระทั่งขึ้นมาถึงถนนใหญ่ ผมก็เลยชะลอรถ แล้วก็เปิดกระจกถามเขา ว่าจะลงที่ไหน จะไปลงในเมืองหรือไม่ ถ้าไปเดี๋ยวผมจะแวะไปส่ง เพราะเลี้ยวเข้าไปอีกแค่ไม่กี่กิโล แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่รถวิ่งอยู่ เขาพูดมาผมก็ฟังไม่ได้ยิน เพราะเขาเป็นคนที่พูดเบามาก แล้วก็มีแต่เสียงลมซ่าไปหมด ทำให้ในตอนนั้น เมื่อขับไปถึงสี่แยกไฟแดง ผมก็เลยเปิดกระจกอีกที แล้วก็ตะโกนบอกเขาว่า ให้เขามานั่งข้างหน้า เดี๋ยวผมจะเก็บของออกให้ จะได้คุยกันรู้เรื่อง แล้วพอหลังจากที่ผมบอกแบบนั้น ผมก็เห็นว่า เขาพยักหน้า แล้วก็เดินลงอ้อมฝั่งซ้ายมา เปิดประตูขึ้นมานั่งข้างคนขับ แต่ในจังหวะนั้นเองครับ ผมก็ได้เห็นว่า รถโม้ปูนที่อยู่ข้างหลัง เขาพยายามกระพริบไฟสูงใส่ แต่ผมก็ไม่เข้าใจ และหลังจากที่ผู้หญิงขึ้นมา ผมถึงได้รู้ว่า เขาเดินลงมาจากข้างหลังคนเดียว โดยที่ปล่อยให้เด็ก นอนอยู่ที่เบาะด้านหลังรถ ผมรู้สึกงงมาก แต่ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะ แล้วก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไร และด้วยความที่ไฟเขียวพอดี รถปูนด้านหลังก็บีบแตรไล่ ผมก็เลยรีบขับออกมา จนเมื่อขับพ้นไฟเขียวมา ผู้หญิงคนนั้น เขาก็ถามผมครับ ว่าพี่จะไปส่งหนูเหรอ ซึ่งผมก็คิดในใจ ว่าไปก็ไป ไม่ได้ตังก็ไม่เป็นอะไร ถือว่าสงสารเด็ก แล้วตอนที่มาส่งลูกค้าก่อนหน้า ผมก็ได้มาแล้ว1,000 กว่าบาท ก็เลยอยากจะทำบุญ ช่วยเหลือคนอื่นอีกต่อหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็ขับมา ซึ่งเขาก็บอกทางไปเรื่อยๆ จนผมรู้สึกว่า ผมไม่น่ารับปาก ที่จะขับไปส่งเขาเลย เพราะว่าทางที่เขาให้ไป มันเริ่มห่างออกจากเมืองไปไกล แล้วมันก็มืดขึ้นเรื่อยๆ รถที่สวนมาก็แทบไม่มี บ้านคนก็แทบไม่มีสักหลัง และคุณผู้ฟังครับ จนกระทั่งผมขับไปถึงจุดหนึ่ง ผมก็ได้เห็นว่า ทางด้านซ้ายมือของผม มันมีบ้านไม้ตั้งอยู่หลังหนึ่ง อยู่ลึกเข้าไปประมาณ100 เมตร แล้วที่ข้างถนน มันก็ล้อมด้วยรั้วลวดหนามเก่าๆ มีประตูทางเข้าเล็กๆ แล้วผมก็ได้เห็นอีกว่า ในพื้นที่แถบๆนั้น มันน่าจะมีบ้านหลังนั้นอยู่หลังเดียว อ้าว อยู่บ้านหลังนี้เหรอ อยู่บ้านหลังนี้จริงๆเหรอ ขอบคุณค่ะ และคุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น หลังจากที่ผมถามออกไป แล้วเขาพูดคำว่าขอบคุณออกมา เพียงเท่านั้นเลยครับ ทันทีที่สิ้นเสียง ผมก็ได้เห็นว่า ผู้หญิงคนนั้นหายว่าไปเลย คือหายไปหมดทั้งแม่ทั้งลูก หายไปในเพียงชั่วพริบตา จนเหลือแต่ความว่างเปล่า เหลือแค่ผมกับรถหนึ่งคัน ที่จอดอยู่ในความมืดเท่านั้น ผมช็อกเลยครับ ขยับตัวแทบไม่ได้ คือทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าตัวเองได้เห็นอะไร จนเมื่อนั่งอยู่ประมาณ5 นาที หลังจากที่ผมตั้งสติได้ ผมก็พยายามขับรถออกมา จนเมื่อกลับมาถึงบ้าน คืนนั้นทั้งคืน ผมก็นอนไม่หลับ คิดถึงแต่สิ่งนั้นซ้ำๆว่าตัวเองได้เห็นอะไร แล้วก็ถามกับตัวเองว่า นี่ใช่หรือไม่ สิ่งที่เขาเรียกกันว่าผี หลังจากวันนั้น วันเวลาก็ผ่านไป จนผ่านไปได้อีกประมาณสัก2 อาทิตย์ ผมก็ได้กลับไปขับรถ ผมก็เลยลืมเรื่องน่ากลัวไปแล้ว แต่คุณผู้ฟังครับ จนกระทั่งถึงในวันหนึ่ง ในช่วงค่ำ หลังจากที่ผมขับรถกลับมา มายืนเช็ดรถอยู่หน้าบ้าน ผมก็พบว่า ได้มีคนรู้จักของผมคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่อยู่แถวบ้าน เขาได้เดินเข้ามาหาผม แล้วก็พูดคุยเรื่องบางอย่าง และสิ่งที่เขาบอกก็คือ เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาฝัน ซึ่งเป็นฝันที่ไม่ดีมากๆ คือเขาฝันว่าผมตาย เขาเห็นภาพของผมรถคว่ำ แล้ววิญญาณของผมต้องไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ลักษณะเป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางความมืด รอบข้างมีแต่ป่า ซึ่งผมก็ขนลุกมาก คือไม่รู้จริงๆว่า เขาหวังดีหรือหวังร้าย แต่ในใจลึกๆ ผมก็แอบคิดอยู่ในใจ ว่าไม่น่ามาเล่าให้ผมฟังเลย แต่ผมก็ใจดีสู้เสือ แล้วก็บอกเขาไปว่า ถ้าหากฝันว่าใครตาย นั่นคือการต่ออายุ แล้วก็อย่าคิดมาก เพราะผมไม่เป็นอะไรหรอก แต่จากสิ่งที่ได้ฟัง ผมก็ยอมรับเลยครับ ว่าผมรู้สึกไม่สบายใจ จนต้องตื่นมาใส่บาตรอยู่หลายครั้ง หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปครับ แล้วมันก็ได้เกิดเรื่องที่ว่า ในค่ำวันหนึ่งนั้น หลังจากที่ผมวิ่งรถประจำทาง แล้วส่งผู้โดยสารคนสุดท้ายเสร็จ ในตอนที่กำลังจะขับกลับ ก็ปรากฏว่า ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง โบกรถผมอยู่หน้าทางเข้าบ้าน ก่อนจะถึงบ้านประมาณสัก3 กิโล และเมื่อผมจอด เขาก็บอกกับผมว่า เขาอยากจะเหมารถ ให้ผมช่วยไปส่งเขาหน่อย ผมก็คิดในใจ ว่าเอาก็เอาครับ ผมจะได้เงินอีกสักหน่อย ซึ่งเขาก็บอกว่า เขาจะเดินทางกลับบ้าน ผมก็เลยบอกให้เขาขึ้นมา เขาก็เลยเดินขึ้นไปนั่งด้านหลัง และหลังจากนั้น เขาก็พยายามตะโกนบอกทาง ผมก็เลยขับรถเปิดกระจก แล้วก็คอยฟังเขาไปเรื่อยๆ และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมขับไป ฟังเขาบอกทางไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า ผมเริ่มรู้สึกเอะใจ เริ่มรู้สึกแปลกๆ เป็นเหมือนทางที่ผมเคยมา จนในที่สุดครับ หลังจากที่ขับไปถึง ผมก็พบว่า ปลายทางที่เขาให้มาส่ง มันก็กลับเป็นบ้านไม้หลังเดิม หลังเดียวกับที่ผมเคยมา ผมขนลุกเลยครับ และทันทีที่เห็นแบบนั้น สิ่งเดียวที่ผมคิดได้ก็คือ ผมจะต้องหันกลับไปมอง ว่าเขาเป็นผีหรือไม่ และทันทีที่ผมหันไป เพียงเท่านั้นแหละครับ ผมก็ได้เห็นว่า เขาหายว่าไปแบบเฉยๆ แทบจะไม่ต่างจากผู้หญิงคนแรก คือมันทำให้ผมแทบช็อก ร่างกายของผมก็ยิ่งไม่ค่อยดี จนผมเกือบหายใจไม่ทัน แล้วก็ต้องนั่งนิ่งอยู่แบบนั้น จนสักพักผมก็ขับรถกลับมา ในใจก็คิดว่า หรือสุดท้ายแล้ว พวกเขาจะเป็นพ่อแม่ลูกกัน ที่จะกลับบ้านมาอยู่ด้วยกัน แล้วพอคิดได้แบบนั้น ผมก็มองโลกในแง่ดีว่า เดี๋ยวผมจะไปทำบุญ ไปอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขา ขอให้เขาไปสู่สุคติ แล้วในเมื่อได้อยู่ด้วยกันแล้ว ก็อย่ามายุ่งกับผมอีกเลย หลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่กี่วัน หลังจากที่ผมขับรถกลับมา ในช่วงเวลาคล้ายๆกับช่วงเดิม ผมก็ได้เห็นว่า มีคนมาโบกรถผมอีกแล้วครับ ลักษณะน่าจะเป็นคนมีอายุ ช่วงประมาณสัก60ต้นๆ หรืออาจจะ50ปลายๆ และเมื่อผมจอด เขาก็บอกว่าจะขอเหมา ให้ไปส่งที่ที่หนึ่ง ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ผมก็ยังรู้สึกกลัว แต่ผมก็อยากได้เงิน ผมก็เลยบอกลุงเขาว่า ถ้าจะไป ก็ให้ขึ้นมานั่งข้างหน้า และเมื่อขึ้นมาถึง ผมก็จับแขนเขาเลยครับ คือมันชัดเลยว่า เขาเป็นคนที่มีเนื้อหนัง มีร่างกายอยู่จริงๆ ผมก็เลยโอเค แล้วก็ขับรถพาเขาไป ตอนนั้นผมก็โล่งใจ ซึ่งตอนที่ขับไป ผมก็นั่งคุยกับลุงไปตามปกติ จนเมื่อคุยไปสักพัก ลุงเขาก็บอกว่า ลุงเขาจะเดินทางไกล แล้วจะต้องออกเดินทางคืนนี้ เลยจะให้ผมไปส่งที่ปากทาง ซึ่งผมก็ไม่คิดอะไรครับ และหลังจากที่ขับไปเรื่อยๆ คือผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ทางมันเริ่มคุ้นอีกแล้ว คือมันเป็นทางมืดๆเหมือนเดิม และเมื่อไปถึง ผมก็ได้เห็นว่าที่ที่ลุงให้ไปส่ง มันก็คือบ้านไม้หลังเดิม จนเมื่อไปถึงจุดนั้น ทันทีที่ผมจอดรถ ผมก็หลับตาเลยครับ คือผมรู้สึกกลัวมาก แล้วในตอนนั้นเอง หลังจากที่ผมได้ยินคำว่าขอบคุณ ทุกอย่างก็เงียบหายไป คือไม่มีเสียงเปิดรถ ไม่มีเสียงประตู ไม่มีเสียงคนเดินลงไป แล้วก็เป็นความจริงที่ว่า ลุงที่นั่งอยู่ในรถ เขาได้หายไปแล้ว ผมบอกตัวเองเลยครับ ว่าหลังจากนี้ ถ้ามีคนเหมารถคนเดียว ต่อจะให้เงินมากแค่ไหน ผมก็จะไม่ไปอีกแล้ว ผมจะวิ่งรถแค่ช่วงกลางวัน ตามเส้นทางของรถประจำทาง แล้วก็จะวิ่งอยู่แค่นั้น หลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ น่าจะประมาณสักเกือบๆ1 เดือน ที่ผมแทบไม่วิ่งออกนอกเส้นทาง นอกจากแวะไปซื้อของกินที่ตลาด และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ จนถึงในวันหนึ่งนั้น ผมก็พบว่า ในขณะที่ผมขับรถมา ในช่วงเกือบจะพลบค่ำ ก็ได้มีคนโบกรถข้างถนน เหมือนกับเป็นผู้โดยสารทั่วไป และทันทีที่ผมจอด เขาก็บอกว่า เขาอยากจะเหมารถ จะพาคนไปเยี่ยมญาติ แล้วเขาอยากจะไปหาแม่ และทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ผมก็ถามเลยครับ ว่าจะไปทั้งหมดกี่คน และคำตอบที่ได้รับกลับมา มันก็ทำให้ผมโล่งใจ เมื่อเขาได้บอกกับผมว่า เขาจะไปทั้งหมด7 คน อ๋อ ได้เลยครับ แล้วจะไปที่ไหน จะให้ผมมารับกี่โมง ไม่ไกลมากหรอก มาแล้วเดี๋ยวพี่บอกทางให้ แล้วเดี๋ยวน้อง ขับมารับพวกพี่ตอนเที่ยงคืนก็แล้วกัน สุดท้ายในวันนั้น แม้ผมจะดีใจ ที่มีลูกค้ามาเหมารถ แต่ผมก็ต้องอึ้ง ที่จะต้องมารับพวกเขาตอนเที่ยงคืน แต่สุดท้ายผมก็ตกลงไป จนในค่ำวันนั้น หลังจากที่กลับมานอนพัก จนกระทั่งถึงประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ผมก็ขับรถออกมา จนเมื่อถึงประมาณเที่ยงคืน ผมก็ไปถึงศาลาที่รอรถตรงนั้น แล้วก็เห็นว่า พวกเขายืนกันอยู่7 คน ผมก็เลยบอกพี่คนที่คุยกับผมว่า ให้เขามานั่งข้างหน้า แล้วก็คอยบอกทางให้ผมไป และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ผมขับรถไปเรื่อยๆ พอขับไปถึงแยกแยกหนึ่ง ผมก็เริ่มรู้แล้วว่า มันน่าจะเอาอีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มแปลกอีกแล้ว ผมก็เลยบอกกับเขาว่า ผมรู้แล้ว ว่าพวกเขาจะไปไหน ผมอยากจะขอให้นั่งอยู่เฉยๆ อย่าทำอะไรให้ผมกลัว แล้วหลังจากนั้น เมื่อผมขับไปจอดที่บ้านหลังเดิม ผมก็ได้เห็นว่า พวกเขาก็หายไปเฉยๆ หายไปจนครบทั้งหมด7 คน เหมือนเดิมกับที่ผมเคยเห็นมา ตอนนั้นผมไม่ไหวแล้วครับ ผมร้องไห้ออกมาทันที แล้วก็พยายามขับรถกลับมา จนเมื่อมาถึงเช้าอีกวัน ผมก็เลยโทรไปหาเพื่อน ซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด แล้วก็บอกกับมันว่า ให้มาหาผมหน่อย ผมจะพาไปที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วผมจะพามันไปดูผี ในเช้าวันนั้น หลังจากที่เพื่อนมาถึง เพื่อนมันก็ขนลุก บอกว่าไม่อยากไป แต่ผมก็ขอว่า ให้ไปเป็นเพื่อนผมหน่อย เดี๋ยวจะไปกันกลางวันแสกๆ ไปตอนที่ตะวันตรงหัว จะได้ไม่น่ากลัวมาก ไปดูแล้วก็กลับกันเลย จะไม่ทำอะไรที่ไม่ดี จนหลังจากที่ผมขยันขยอ เพื่อนก็ยอมที่จะไปด้วย ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยขับรถพาเพื่อนไป ออกจากบ้านประมาณ 11 โมงกว่า แล้วก็ไปถึงที่นั่นประมาณเที่ยงครึ่ง ซึ่งผมจำทาง จำทุกอย่างได้แม่น หลับตาก็แทบจะขับไปได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมขับไปถึง ไปจอดที่ข้างรั้วลวดหนาม ตรงบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ ตรงที่ผมเคยจอดประจำ และคุณผู้ฟังครับ ก็ปรากฏว่า บ้านไม้เก่าๆหลังนั้น ที่ผมเคยมาตั้ง 3-4 รอบ มันไม่มีอยู่จริง ผมงงเลยครับ คือผมจำได้ ว่ายังไงก็คือตรงนี้แน่ๆ แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน มันก็กลับไม่มีบ้านไม้ คือมันกลายเป็นที่ดินเปล่าๆ มีแต่ต้นหญ้า มีแต่ต้นไม้ คือมันทำให้ผมกลัวมาก จนผมรู้สึกว่า ผมมือไม้ชา แข้งขาอ่อนไปหมด จนขับรถกลับมาเองไม่ได้ สุดท้ายในวันนั้น เพื่อนก็เลยต้องเปลี่ยนมาขับให้ โดยที่ตัวผมชาตลอดทาง และเมื่อกลับมาถึงบ้าน ผมก็เลยเล่ารายละเอียดให้เพื่อนฟัง ว่าผมได้เจออะไรมาบ้าง ซึ่งเพื่อนก็ขนลุก แล้วก็บอกว่าอยากกลับไปอีก แต่ทว่าหลังจากนั้น ด้วยความอยากรู้ ด้วยความสติแตก มันทำให้ผมแทบจะกลายเป็นบ้า คือหลังจากนั้นนะครับ ผมกลับไปที่นั่นอีก2 ครั้ง โดยที่กลับไปแค่ตัวคนเดียว คือในครั้งที่1ผมขับไปช่วงประมาณเที่ยงคืน แต่ไปถึงแล้วก็ไม่เจออะไร คือบ้านไม่มีอยู่จริง จนถึงในครั้งที่2ผมขับไปอีกครั้งประมาณ5 ทุ่ม และเมื่อไปถึง ผมก็ถึงกับเดินลงไปข้างล่าง พยายามเข้าไปในที่ดินผืนนั้น แต่เมื่อเข้าไป ไม่ว่าจะลุยหญ้า จะเดินลึกเข้าไปแค่ไหน ทุกอย่างก็ว่างเปล่า ผมหาบ้านหลังนั้นไม่เจอจริงๆ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ แม้จะผ่านมาแล้วเป็น20 ปี แต่ผมก็ไม่เคยลืม จนกระทั่งมาถึงเมื่อปีก่อน ที่ผมได้เห็นว่า ลูกสาวได้เปิดซีรีส์เกาหลี ที่ชื่อเรื่องว่าไลท์ช็อป มันก็เลยทำให้ผมขนลุก แล้วก็นึกถึงเรื่องที่ผมได้เจอมา และเมื่อมันนั่งคิดย้อนกลับไป ผมก็คิดว่า หรือว่าที่ตรงนั้น มันอาจจะเป็นทางผีผ่าน เป็นทางที่เขาจะไปอีกภพภูมิหนึ่ง แล้วผมจะได้เห็นบ้านหลังนั้น ก็ต่อเมื่อมีพวกเขามาด้วย แล้วผมก็ไม่รู้ว่า ผมต้องมาเกี่ยวอะไร ทำไมถึงต้องมาขึ้นรถของผม แล้วก็ไม่รู้ว่า ถ้าวันสุดท้ายของผมมาถึง ผมจะต้องไปที่บ้านหลังนั้นด้วยหรือไม่